คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
อยู่หน้าคุกเหรอ
ต่อ
ไม่เคยอ้วกในร้าน
เออ
แม่บ้านยายแมนอ่ะ
เบื่อว่ะ
เฮ้ยรถติด
พอดีเลย
ไปวะ
เนี่ยเล่ดับต่อ
เออว่ะ
เจอกันบ้านยายแมน
มาสภาเรื่องเองเรื่องเองผมมา เออ
ฮัลโหลในคุยตรงนี้เลยไหมล่ะใคร
รอดูนะตอนคุยมันจะออกเวกดแก๊งเล็กนะรอดูบอกมันจะบอก
เนี่ยตอนที่มาคุยตอนแรก
เขาเรียกเรามาไม่ใช่หรอ
รออะไรอ่ะมันออกเวกดแก๊งเล็กตลอดเลย
ดูสลดอะไรนะตอนที่แบบ
ต่อ
มีหรอแก๊งเล็กอ่ะแก๊งเล็กต้องเคลียร์ซิเวอร์
บ้ามึงให้หลับคุยใช่ป่ะพวกมึงจุดบุหรี่ด้วยถ้าสโมกอ่ะ เอ้ย
ผมดูดพอดเนี้ยผมไม่ดูบุหรี่อ่ะ
โอ้ยผู้ช่วย
ผมดูดพอ
เข้าแก๊งนอกหลังจากเนี้ย
เก้าครับผม
ไม่ได้ผมดูดยาเส้นของคุณอ่ะ
ฮัลโหลครับใครเอ้ยใครวิ่งไปข้างๆมันบอกเอ้ายอมแล้วเหรอใครพูดอ่ะ
อย่า
เอ้ยอย่านะอย่าทำตัวไม่ดีนะเว้ยเฮียมันจบแล้ว
ในสภา
ว่าไงพี่บัว
เหนื่อยมากเลยว่ะ
จะเล่นทำดี
ขับรถเหนื่อยแหละ
ทำดีๆ
เหนื่อย มาถึงก็จบเลย
ชอบมึงอย่าทำเลยวะน้อง เขารออยู่เนี่ย
มาโอ้โหมาสามคนนี้อ่ะ
สามคน
ๆฮัลโหลมองพูดอะไรแล้วนะมองพูดอะไรแล้วนะ
โอเคอันนี้แต้มมันครบแล้วนะ
อ่ะครบแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ เพราะว่าเขามีอาวุธหายด้วย
เอาแล้ว แก๊งเขามาสามคนแล้วครับพร้อมแล้วเหรอ
จะถึงยังไงเอ่ย
หมายถึงว่าเนี่ยผมเขาพร้อมยังครับแก๊ง แก๊งอะไรเนี่ย พร้อมคุยแล้วเหรอครับ
คือแต้มมันครบแล้วครับ ยังไงก็ต้องตัดจบแล้ว
ไม่หมายถึงว่าเขามาสามคนหรือว่าเขาจะรอเพื่อนไหม
อ๋อ อาครับ ให้คุยเลยไหมหรือรอ
คุยเลยครับคุยเลยครับ
โอเคครับ
เรามีไอฟูหายด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ไอฟูเวล2หายไป2คนเวล1หายไป3
Yes yes
ใช่ครับสภา
เดี๋ยวเรากดเงินเดิมพันมาเลยครับ
เอาให้ใครครับสภา
ให้เขาเลยเอาให้ KyoSuay เลยครับ
เรียกมารับเลยเรียกอยู่ไหน เดี๋ยวผมก็ได้ครับถ้าไม่อยู่
ไอ้นะครับ
เดี๋ยวรอคนรับเงินก่อนครับ
ระหว่างรอเขารับเงินเอามาทำกัน รับ protect กันไหมครับทั้งสองแก๊ง
เรียวมาเอาเงินมาเอาเงิน
เอาเงินพี่เร็ว
KyoSuay รับ protect ไหมครับ7 วัน
ไปเอาเงิน
เดี๋ยวรับก็ได้ครับรับก็ได้
รับนะโอเคครับ
รับกับใครครับ
กิฟเลยครับนะเขามารับ
นี่วันที่10เธอไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว วันที่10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 
2 ล้านใช่ไหม
แล้ววันที่10นี่คือยังเหมือนเดิมไหมครับ ป่ะ
ไงนะครับ
วันที่10ที่เขาจะต้องจ่ายค่า อะไรนะค่าที่เขาทำตอนนั้นอะ2 ล้านยังเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
วันที่10ครับวันที่10ใช่ไหมครับสภา ตกลงกับสภาหัวฟ้าไว้ว่าวันที่10ครับ
เราตกลงกันไว้ใช่ไหม
ใช่ครับสภาเป็นคนตกลงให้ครับ
โอเคครับ ก็ โอเคถ้าตรง story ตรงนี้แล้วไม่มีอะไรแล้วก็แยกย้ายกันได้เลยครับ
โอเคครับสภาขอบคุณมากครับผม
สภา
ครับ
ขอบคุณครับสภา
ดีหูพี่
เอ้ยมานี่ดิไอ้รีวายพี่หลับมานี่หน่อยพี่คุยกับเขาหน่อย
ขอคุยด้วย
อยู่ในคุกอะพี่
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ